เมื่อกรุงศรีอยุธยาฟื้นตัวจากศึกหงสาวดีอย่างสมบูรณ์ สมเด็จพระนเรศวรทรงนำทัพใหญ่สู่เมืองละแวก ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ เพื่อชำระแค้นและแสดงแสนยานุภาพอันเกรียงไกรของอาณาจักรสยาม การล้อมเมืองละแวกเป็นไปอย่างเด็ดขาด ทัพสยามภายใต้พระบารมีของพระนเรศวร ใช้ยุทธวิธีและอาวุธที่ทันสมัย เข้าโจมตีอย่างไม่ลดละ จนในที่สุด กำแพงเมืองก็พังทลายลงด้วยความกล้าหาญของเหล่านักรบ ในพุทธศักราช 2136 เมืองละแวกก็แตกพ่ายภายใต้พระปรีชาสามารถของพระนเรศวร กษัตริย์ของละแวกต้องหลบหนีออกจากเมือง และอาณาจักรแห่งนั้นก็ถึงการล่มสลาย อันเป็นผลจากการรุกรานแผ่นดินสยาม พงศาวดารไทยบันทึกว่า สมเด็จพระนเรศวรได้ทรงทำพิธีปฐมกรรมกับกษัตริย์ผู้รุกราน เป็นการชำระแค้นและประกาศชัยชนะอันชอบธรรมที่ทรงมีต่อผู้รุกราน เรื่องราวของพระยาละแวกจึงได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสำนวนไทย ลูกหลานพระยาละแวก เพื่อเตือนใจถึงผู้ที่มักจะฉวยโอกาส เมื่อเห็นผู้อื่นอ่อนแอ อันเป็นพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ การกระทำของกษัตริย์ละแวกได้ทิ้งบทเรียนอันสำคัญไว้ในประวัติศาสตร์ว่า การรุกรานผู้อื่นโดยไม่ชอบธรรม ย่อมนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ประวัติศาสตร์ระหว่างสองอาณาจักรมีความซับซ้อนและมีหลายมิติ การศึกษาเหตุการณ์ในอดีต จึงควรเป็นไปเพื่อเรียนรู้และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในบริบทของแต่ละยุคสมัย แม้จะมีบาดแผลจากความขัดแย้งในอดีต แต่ทั้งสองอาณาจักรต่างก็เป็นมรดกอันล้ำค่าแห่งอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ในภูมิภาคนี้ ควรแก่การศึกษาและภาคภูมิใจ เรื่องราวของพระยาละแวกจึงเป็นบทเรียนสำคัญที่สะท้อนถึงพลวัตของอำนาจ ความจำเป็นในการปกป้องอธิปไตย และเตือนใจให้รักษาความสัมพันธ์ เพื่อสร้างสรรค์อนาคตที่ดีร่วมกันในภูมิภาคนี้